สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพาทำเค้กขนุนนะคะ หลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบมาในคลิปก่อนหน้านี้แล้วมาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการนำเนื้อขนุนไปปั่นนะคะ หลังจากนั้นเราจะร่อนแป้งผงฟูเบกกิ้งโซดาและเกลือเข้าด้วยกันค่ะ เรามาทำขั้นตอนต่อไปนะคะ เตรียมไข่สามฟองเมื่อกี้นะคะ ตีให้พอแตก ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ หลังจากน้ำตาลละลายเรียบร้อยแล้ว เติมน้ำมันพืชลงไปค่ะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ ต่อด้วยแป้งที่เราร่อนไว้ก่อนหน้านี้ ทยอยแบ่งใส่นะคะ แล้วก็คนค่อยๆคนผสมกันค่ะ หลังจากที่แป้งเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ต่อด้วยเนื้อขนุนค่ะ เนื้อขนุนที่เราปั่นไว้นะคะ คนให้เข้ากันดีค่ะ หลังจากที่คนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะไปตักใส่ถ้วยสำหรับอบ เราใช้ถ้วยสามสองหนึ่งเก้านะคะ นำไปอบในเตาอบ สองร้อย องศา เวลาอบ ยี่สิบ นาทีนะคะ อบเสร็จแล้วออกมาก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ กลิ่นขนุนหอมฟุ้งไปทั่วบ้านเลย ลองไปทำทานกันดูนะคะ